เวณีอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำไปสู่การผิดประเวณีอย่าเข้าใกล้ นะครับอันนี้เป็นลักษณะอย่างหนึ่ง นะครับในการออกกฎหมายของอิสลามซึ่งมาจากปรัชญาตรงนี้ นะครับเมื่ออาดัมฮาวาละเมิดคำสั่งของเจ้าเข้าใกล้ต้นไม้จนกระทั่งกินผลไม้จากต้นไม้ต้นนั้นแล้วนะครับเสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งสองนี้ก็หลุดจากเรือนร่าง เพราะว่า มารร้ายเนี่ยมันต้องการที่จะดึงเสื้อผ้า นะครับอาดัมฮาวาออกจากร่าง ตรงนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตอนที่พระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระเจ้าให้อาดัมและฮาวามีเสื้อผ้าใส่เรียบร้อยแล้ว ทำไมต้องมีเสื้อผ้าคำตอบก็คือว่ามนุษย์เนี่ยมีความละอายซึ่งแตกต่างไปจากสัตว์สัตว์ไม่มีความละอายพระเจ้าสร้างสัตว์มา พระเจ้าให้มีแต่ขน ในเขตหนาวหมีหมาก็ขนยาวในเขตร้อนหมีหมาก็ขนสั้นแต่หมีหมาในเขตร้อนเขตหนาวมีลักษณะเหมือนกันก็คือว่าไม่ใส่ยกทรงไม่ใส่กางเกงในมันเดินโชว์อวัยวะเพศถูกเพลงตกเป้าถูกเพลง แต่ว่ามนุษย์มีเสื้อผ้านอกจากเพื่อปกปิด อากาศร้อนอากาศหนาวแล้วมนุษย์ยังมีความละอาย พอเสื้อผ้าหลุดจากร่างนะครับคัมภีร์กุรอานเล่าว่าทั้งอาดัมและฮาวาเนี่ยดึงใบไม้ในสวนสวรรค์มาปกปิดสิ่งที่พึงละอายของตัวเองนั่นคือปกปิดอวัยวะเพศตรงนี้นะครับต้องการจะสอนให้รู้ว่ามนุษย์นั้นมีความละอายถ้ามนุษย์ไม่มีความละอายก็หมายความว่ามนุษย์ก็ไม่แตกต่างอะไรไป จากสัตว์ นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับมารร้ายชัยฏอนเนี่ยมันได้พยายามที่จะทำให้เสื้อผ้า ของลูกหลานอาดัมโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยหลุดออกจากร่างเรื่อยๆทีละชิ้นสองชิ้น นะครับด้วยวิธีการต่างๆนานานะครับเช่นการประกวดนางงามที่นุ่งน้อยห่มน้อยการประกวดนางงามเปลือยการทำสถิติถ่ายรูปเปลือยหมู่ที่ทำไว้ล่าสุดในออสเตรเลียหรือว่าการที่ทหารสหรัฐอเมริกาบุกไปจับ ชาวอิรักทหารนักสู้ชาวอิรักแล้วก็จับถอดเสื้อแก้ผ้า นะครับเพื่อต้องการจะ ดูถูกศักดิ์ศรีมนุษย์ นะครับชาวอาหรับเนี่ยให้เหมือนกับสัตว์จับแก้ผ้าซะให้เหมือนกับสัตว์อันนี้เป็นการดูถูกมนุษย์ซึ่งประเทศมหาอำนาจเนี่ยทำกันเพราะ เขารณรงค์ กันอย่างเต็มที่โฆษณาอย่างเต็มที่จะให้มุสลิมเนี่ยเปลือยกายแต่ว่าโลกมุสลิมเนี่ยไม่ยอมทำตามเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องใช้วิธีการบังคับข่มขืนเข้าไปลุกรานเขาแล้วก็จับนักรบของเขาเปลือยกายแก้ผ้าออก นะครับก็เป็นการสร้างความอัปยศทำให้มนุษย์เนี่ยตกต่ำเหมือนกับสัตว์นี่คือสิ่งที่มนุษย์ที่เจริญแล้วนะครับทำกับมนุษย์ด้วยกันแต่ว่าเมื่ออาดัมกินแอปเปิ้ลเข้าไปแล้วเนี่ยกินผลกินผลไม้เข้าไปแล้วเนี่ยครับเกิดความสำนึกผิดขึ้นมา อาดัมไม่รู้จะทำอย่างไร นะครับพระเจ้าเรียกอาดัมมาแล้วก็ถามอาดัมว่า ฉันไม่ได้ห้ามเจ้าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้และไม่ได้บอกเจ้าว่ามารร้ายเป็นศัตรูของเจ้ากันนั้นหรือ อาดัมยอมรับผิด ไม่รู้จะขอโทษอย่างไรพระเจ้าจึงได้สอนให้อาดัมเนี่ยนะครับกล่าวคำขอโทษ เป็นภาษาอาหรับว่าร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนแปลว่าโอ้พระผู้บาน พระองค์เนี่ยได้ทำร้ายตัวเองอาธรรมต่อตัวเอง หากพระองค์ไม่ทรงให้อภัยและไม่ทรงเมตตาข้าพระองค์แล้ว เราทั้งสองเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับความขาดทุนได้รับความหายนะในโลกหน้าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทุกเวลาละหมาดหลังเวลาละหมาดเนี่ยมุสลิมก็จะอ่านคำวิงวอนนี้เนื่องจากว่ามนุษย์เนี่ย อ่อนแอแล้วก็มักจะทำผิดอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าก็เลยจึงสอนถ้อยคำขออภัยให้แก่พระองค์นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า ในคำขอโทษของอาดัมเนี่ยนะครับคัมภีร์กุรอานใช้คำภาษาว่าซอลัมนาแต่เนี่ยหมายความว่าการอาธรรมต่อตัวเองทำร้ายตัวเองแต่คำนี้รากศัพท์จริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงการวางอะไรผิดที่ คำว่าซอลัมนะครับ เช่น หมวกควรจะวางอยู่บนหัวเรามนุษย์แต่ว่าเอาไปวางไว้บน หม้อข้าวแล้วก็เอาฝาหม้อข้าวมาวางไว้บนหัวมนุษย์ วางไว้ผิดที่ นะครับ อาดัมเนี่ยควรจะเอาตัวไปวางไว้ตามต้นไม้เยอะแยะที่พระเจ้าให้มีมากมายแต่อาดัมเนี่ยพาตัวเองมาวางไว้ในที่ที่ผิดมาเข้าใกล้ต้นไม้อันนี้เป็นการเตือนว่าเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยควรจะต้องวางตัวเองอยู่ในที่ที่ถูกต้อง เช่นตกเย็น สถานที่ที่เราควรจะวางตัวเราเองไว้ก็คือบ้านเราใกล้ๆลูกใกล้ๆเมียไม่ใช่อยู่ในบาร์อยู่ในผับอยู่ในนะครับนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยโอกาสผิดพลาดมันก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อทำผิดแล้วเนี่ยนะครับพระเจ้าเนี่ยก็ต้องให้อาดัมกับฮาวาเนี่ย มาอยู่อย่างโลกนี้ นะครับ อันนี้ถามว่าเป็นการลงโทษไหมห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ เหตุการณ์ต่างๆที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นเนี่ยนะครับเป็นสถานการณ์จำลองให้แก่อาดัมและฮาวาที่จะมาอยู่บนโลกนี้และต้องมีลูกมีหลานเป็นมนุษย์สืบจนถึงวันสิ้นโลก เพราะฉะนั้นอาดัมและฮาวาจะต้องได้รับบทเรียนจะต้องได้รับการฝึกฝนก่อนเหมือนกับที่นักบินอวกาศนะครับก่อนที่จะขึ้นจรวดออกจากโลกนี้เนี่ยไปยังดวงจันทร์ไปนอกโลกเนี่ยไปอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักเนี่ย นักบินอวกาศจะต้องได้รับการฝึกฝนอบรมให้อยู่ในสภาพไร้น้ำหนักเสียก่อน นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าไปอยู่ในโลกดวงจันทร์หรือโลกดาวอังคารในสภาพไร้น้ำหนักแล้วจะต้องปรับตัวทำตัวอย่างไร ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับพระเจ้าก็เตรียมตัวให้แก่อาดัมและฮาวานะครับจำลองสถานการณ์ขึ้นมาให้อาดัมและฮาวาได้เห็นว่ามาอยู่บนโลกนี้แล้ว อิบลิสมารร้ายชัยฏอนหรือว่าซาตานเนี่ยมันจะเป็นศัตรูต่อเจ้าและลูกหลานของเจ้าจะเป็นถึงวันสิ้นโลกนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์จำลองไม่ใช่เป็นการขับไล่สายส่งเนรเทศอาดัมออกมาจากสวรรค์พระองค์พูดเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าพระองค์จะสร้างตัวแทนของพระองค์ขึ้นมาบนหน้าผืนแผ่นดินนี้แต่เมื่ออยู่บนหน้าแผ่นดินนี้แล้วอาดัมและฮาวาจะต้องได้รับบทเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับนั่นก็คือข้อคิดจากการสร้างมนุษย์ในโลกแห่งสวรรค์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะครับเมื่อพระองค์ได้ส่งส่งอาดัมและฮาวามาอย่างโลกนี้แล้วเนี่ย พระเจ้าก็ ส่งมนุษย์วิญญาณมนุษย์มาในรูปของการให้กำเนิดในครรภ์มารดาซึ่งเกิดจากการปฏิสนธิ ของตัวสเปิร์ม และก็ไข่ นะครับสเปิร์มของฝ่ายชายไข่ของฝ่ายหญิง เมื่อมาอยู่ในโลกนี้นะครับตอนที่พระพุทธเจ้าได้ส่งวิญญาณมา ในครรภ์ของมารดาเนี่ยนะครับท่านนบีมูฮัมมัด ผู้ที่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าที่สุดได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเนี่ย ได้บอกให้เรารู้ว่า เมื่อตัวสเปิร์มในน้ำอสุจิไปปฏิสนธิกับไข่ในครรภ์มารดานะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน อันนี้นบีพูดเอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับนบีมูฮัมมัดเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้นบีบอกว่า เมื่อตัวสเปิร์มในน้ำอสุจิของชายเนี่ยนะครับไปปฏิสนธิกับไข่ในครรภ์มารดาได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน พระเจ้าจะส่งวิญญาณมาโดยไม่มีมาลาอิกะฮ์นำวิญญาณมา แล้วก็มาลาอิกะฮ์จะถามพระผู้เป็นเจ้าว่า เพศอะไร แล้วพระองค์จะเป็นผู้ที่ทรงกำหนดเพศหนึ่งแหละ คำถามที่สองที่มาลาอิกะฮ์ถาม เมื่อส่งวิญญาณมานะครับเข้ามาสู่ใน ก้อนเลือดเพราะหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยสเปิร์มกับไข่รวมกันแล้วเป็นก้อนเลือดสีดำๆเหมือนเฉาก๊วยเกาะอยู่บนมดลูก ยังเป็นก้อนเลือด คำถามที่สองมาลาอิกะฮ์ถามว่าทุกข์สุขมากน้อยแค่ไหนเพียงใด และพระเจ้าก็เป็นผู้กำหนด โดยที่มนุษย์ไม่รู้ อันนี้คือพรหมลิขิตจริงๆพรหมแปลว่าผู้สร้าง อัลลอฮ์คือผู้สร้าง คำถามที่สามที่มาลาอิกะฮ์ถามพระองค์ว่าปัจจัยยังชีพ